แบะ
นายมีดวงไหม
เป็นไรอะ ใครเขา ใครเขาเป็นไรอะ
เออเป็นไร
ข้างหน้ามันอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ยติดอยู่ในวังวนลูปแห่งตัวตลก
อืม
ข้างหน้ามันเป็น
เฮ้ย
โอ
คณะละคร้สัตว์ทุกคนมาดูดิ ฉันเนี่ยพยายามเดินออกจากป่านี้หลายรอบแล้ว
ไหนอะ
แต่เดินออกไปยังไงก็ไม่ได้ มีเด็กหลายคนนะ ถูกเข้าไปเล่นในเออตรงกลางของตัวตลกตรงนั้นน่ะ ฉันไม่รู้ว่าเกมนี้มันเป็นยังไง แต่พวกเราลองเข้าไปกันเถอะ
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
เอาละเอาละ
โอ้โฮ
อะไรหรอ
ตอนนี้พวกนายทุกคนจะได้รับการ์ด
โอ้ทำไม
ฉัน
ผมวิดพื้นอยู่
ฉันได้การ์ดเด็ด ในรอบนี้ฉันจะคัดคนออกทีละคนทีละคน ว่าแต่พี่ไม้วิดพื้นทำเพื่อ
นั่นนะดิพี่ไม้จริงจัง
เดี๋ยวนะ
อีวาเกมเมอร์คุณจะโหวตให้อีวาเกมเมอร์ตาย
หน่อย
ไม่
เฮ้ย
ไหม
เราต้องช่วย
เฮ้ย
ไม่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 
เขา เราต้องช่วยเขา
ไม่นะเฮ้ย
เราจะไม่โหวตให้พี่กิตตาย
โอ้โหมาถึงกันเหรอ
ฉันอยากให้เขาตาย
<laughs>
เฮ้ย
ผู้คนส่วนใหญ่เลือกให้อีวาเกมเมอร์
ไม่แล้ว
เอือโออีวา
เสียชีวิตโอ้วิญญาณลอย
โอ
ครับนะพ้วกเราพวกเรามีกันกี่คนนะหกคน
เรามีกันหกคนน่ะ
แล้วเราทำไมโหวตแค่สี่เสียงเองอะ
โอสแปร์ ใครใครโหวตฆ่าไอ้ปาง
ฉันโหวตฉันไม่ได้โหวตฆ่าแน่นอน
ไอ้ปางโหวตฆ่า
เฮ้ย
อีวาเกมเมอร์กลับมาแล้ว
แต่ผมกลับมาแล้ว วิดพื้นเลย
เอาล่ะดูเหมือนว่าจะมีคนโชคร้าย
เหมือนกันเลย
แมทยา ได้ตายไปจากพวกเราแล้วฉันจะเริ่มแจกไพ่ให้กับผู้โชคร้ายเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเน่
อันนี้นี่โจสตาร์
เธอได้ไพ่เธอจะยอมแพ้หรือว่าเธอจะฆ่าใครเขาโยนปืนให้อ่ะ
เฮ้ยตระกูลโจสตาร์อย่านะตระกูลโจ
ไม่นะ
ฆ่าฉันสิ
สตาร์
เฮ้ย
ฆ่าฉันฆ่าฉัน
อ้าว
แน่ใจเหรอว่าแกอยากตาย
เออ
โอเคถ้าเธอไม่
อ้าวไม่ยอม
เอา
เลือกเธอก็ตุยเองอุ้ยทำไมมันโหดเกินอ่ะ
ผมกระเด็นไปนู่นเลยเพื่อน
เออ
อุ้ยน่า
เลือกใคร
จุ๊บแจง
สงสารอ่ะ
ต่อดีนะไม่นะ
เอาวิดพื้นโชว์วิดพื้นโชว์
เกมนี้มันโหดเกินไปอยากกลับบ้าน
อย่าทำฉันขอกล้ามหน้าอกขึ้นก่อน
อ๋อ พวกนายฉันรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงให้ฆ่า เขามีการ์ดที่ถ้าสมมุติว่าใครฆ่าเขา คนนั้นจะตายไปด้วย
โอ้
อ๋อ
ฉันเห็นการ์ด เพราะว่าฉันมีการ์ดลูกกะตา
เอาล่ะฉันจะแจกไพ่ให้กับคนที่พูดมากเอ้ยจุ๊บแจงเลยแจกให้จุ๊บแจง
ฉันเองฉันเอง
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยโอ้ยเอาเพิ่งเกิดโอ้โหย
ฮึบ เอาล่ะโอ้ย อีวาเกมเมอร์ตายรอบสอง
พี่กิตตายบ่อยอ่ะ
ไอ้บ้า
ให้ตายเถอะ
เกิดไม่ได้แล้ว
โอ้ ดูเหมือนว่าเธอจะโหดมากเลยนะคิดดู นายได้รับเกิดความลับโอ้โอเคการ
ไอ้ปาง
โอ้
ความลับ
ไอ้ปางมันจะยิงไอ้ปาง
โอ้ย อย่านะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยฉันอยาก
เฮ้ย
ก็เอาดิก็เอา
ยิงใครสักคนหนึ่งนายอยากเอาใครออกจากเกมเลือกได้เลยฉันอยากเอาคนที่วิดพื้นไม่นะพี่ไม้
โอ้ยมันเอาทำไมอ่ะ
เอ่อ
พี่ไม้เหรอได้ทำตัวเด่นเกินไป
คนวิดพื้น
ไม่พี่ไม้ได้ทำตัวเด่นเกินไปเอาล่ะดูเหมือนว่าเขาอ้า
ไม้มีการ์ดเปล่า ไม้มีการ์ดอะไรเปล่า
แก้แค้น
<laughs>
โอ้โหลอยไป
อ้
โอ้โหย
เลย
พี่ไม้แก้แค้นเหรอ?
า
ใช่
ให้
อ๋อ
ว้าว
ตายเถอะไมกี้เขามีบัตรแก้แค้นถ้าอย่างนั้นนายก็ต้องตุยมา
<laughs>
แหม
วู้
ไป
หลุด
ตายเลย
หน้าวงการ
ลอยไปอีกคน
มีผู้เล่นเหลือรอดอยู่สิบสองคนแล้วนะ
อ๋อไม่ใช่หรอกสิบ
นี่พวกนาย พวกนายอย่าเปิดเลือดนะเลือดมันทำให้ความมันสยดสยอง
สิบสามเพื่อน สิบสามเพื่อน
ไมกี้ได้กลับมาเข้าสู่เกม ชาโมคุงนายจะใช้บัตรสคริปต์หรือนายจะฆ่าใคร
พี่โมยิงไอ้นั่นที่มันฆ่าพี่กิตคิดโด พี่โมยิงคิดโด
ฆ่าคนข้างๆฉันฆ่าคิโดฆ่าคิโด
มันฆ่าพี่กิตไอ้คิดโดอ่ะ
นะ
เออ
เอ อ
นี่คือการ
พวกเรานี่เน้นการแบบว่า เอ่อ หมู่ เราจะทำลายกันเป็นหมู่ อุ้ย
สิ่งที่ผมทำเนี่ยเขาเรียกว่าการเกะเคน
อืม
โอ้การแก้แค้นนะ
แก่แค้นแก่แค้น
เฮ้ยเฮ้ยแป้งอะ
เอาเรามาถึงสล็อต
สเปรย์
อยากโหวตให้เขาตายหรือ
สเปรย์
สเปรย์ค่ะสเปรย์
รอด
แหมนะ
ตะตะตะรอดสิครับ
ต้องรอดค่ะ
ตลอด
หนูรอด
โอ้ฆ่า
เฮ้ย
ให้นะ
ฆ่าฆ่าฆ่า
โอ้ยเสมอเสมอ
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดถือว่าเสมอ
โอ้
เฮ้ย
งั้นเรามา
ยไฟหัวก้อย
มันโดนหัว
วางหัวก้อยกัน
หัวก้อย
ไม่นะ
โอ้ยโอ้ยกระสุนด้าน
โอ้ย
ไม่ฆ่าดีกว่าไม่ฆ่าดี
เออ
คุณมันโดนหัวก้อยพี่
กว่าขอบคุณมากครับคุณตัวตลก
โอ้โห
ไม่รอดได้ไงอ่ะ
สสล็อตข้ามไม่ได้นะสล็อตมีแก้แค้นนะ
เรามาหาคนต่อไปดีกว่าจะโหวตชาโม่ไหม
อุ้ยใครอ่ะ
ไม่ไม่เอา
ไม่เราจะไม่กำจัดพี่ชาโม่
สเปรย์สเปรย์
เราไม่เอ้ยมีคนไม่กำจัดพี่ชาโม่เยอะมาก
เฮ้ยผมผมกลัว
เฮ้ย
โอ้
อยู่เนี่ยคุณเห็นเปล่าว่าผมกลัว
ชาโม่คุงนายเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะเหมือนกันนะเน
เฮ
กลัวี่
้
ย เพราะว่าพี่ชาโม่คือนูบยังไงล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว แป้งแป้งนายเห็นสมองที่อยู่ข้างๆฉันเปล่า
ไอ้ปางเห็นระหว่างเราปะ
สสมอง
มันพยายามจะฆ่า
ไหนอะ
เหรอ
เพื่อน
สมองตรงมือฉันน่ะมันอะไรก้อนสมอง
ใช่เหรอรู้ได้ไงอะ
มันขึ้นว่าคิว
เออใช่มันคือมันคืออะไรอ่ะอ๋อไม่เห็นฉันไม่เห็นแสดงว่าสมองนั่นเป็นสมองของคนก่อนมัน
ก้อน สมองใคร อ๋อ
อุ้ย
กระเด็นไปหาพี่เอ้ย
อ้าวมังกรสวัสดี
เออในระหว่างที่พวกนายกำลังคุยกันฉันได้กำจัดเจสจ้าไปแล
โอ้โห
อุ้ยระเบิด
้ว
อุ้ยระเบิดระเบิด
เอาล่ะเรามาเล่น potato bomb กันดีกว่านะ
พี่โมโยน
เราจะ
จิ้มที่ตัวมัน
โยนยังไง
ทำการกำจัดและโยนให้กับคนที่โชค
จิ้มที่ตัว
กับหมอโยน
ร้ายพี่โมโยน
พี่โมโยน
อ้าว
อะไรนี่มันทำไม
โยนให้ทำไมทำไมวะ โยนให้ทำไมทำไม
นายเลือกโยนให้เพื่อนตัวเองหรือเนี่ยโอ้แย่จัง
จัดการมันเลย
โมกด
ตอนนี้ฉันได้การ์ดใหม่
ผมน่ะ
ผิดอะ
แล้วฉันได้การ์ด Jester มาหากฉันโดนไล่ออก
อืม
คนคนนั้นจะเดินค่ะ
หนูได้การ์ดส่องอะดิ
ผมน่ะ ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากฆ่าใครเลย
ฉันนี่ แล้วทำไมโยนให้เพื่อนน่ะเฮ้ย
เฮ้ยจุ๊บแจง
ช่วยด้วยไม
เอาล่ะจุ๊บ่แจงเอ้ย
ไม่จะบอก
อ้าว
โอ้ยมีแล้ว
เอ้ยจุ๊บแจงมีป้องกันโอ้โห
โอ้ยเกือบไปแล้ว
ไอไอร้อยไม่มีบอนตี้อะ
เกือบฆ่าได้แล้วเชียวเอาล่ะฉันขอดูของนายหน่อยสิปิ๊กก๋อย
พี่เขย
ปิ๊กก๋อยรีบเอาให้คนอื่นโดยเร็ว
มันฝรั่งอีกแล้ว
อุ้ยพี่ก๋อยอย่าเอามานะ
เฮ้ยฉันให้ชาโมฉันให้ชาโมเอ้ยฉันให้เอรี่เอรี่จะให้ใครต่อไป
เฮ้ยชะโม
เอรี่จะให้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ยยุบแจงยุบแจง
โอ้ย
โอ้โห
เขาลอยลอยละล่องไปนู่นแล้ว เอาล่ะพวกเรายังเหลืออีกเยอะนะแสดงว่าพวกเราอาจจะไม่โดนโหวตกันเองนะทุกคนอย่าโหวตกันเองโอเค
ระเบิดระเบิด
โอเคได้เลย
เอาล่ะฉันจะมาที่นายนะเอ๊บ
โอ้ย
อ้าวเขาไม่หลบอ่ะเอ้ย
เอ๊บเอ้ยเฮ้ย ฮ่าฮ่าคนที่หลบไม่ได้จะโดนมีดทิ่มแทง ไม่นะเอลี่ตาย
โอ้โห
มีผู้เล่นสามคนจะได้รับการ์ดฉันจะเริ่มหมุน ฉันไม่ได้รับการ์ดเลย
เออหนูเหรอ
ปังไม่ไอ้ปังปังเลือกไพ่ปังเลือกดีๆนะถ้าเลือกไม่ดีมีสิทธิ์ตุย
ปางปาง เฮ้ย
อะไรอะไร
เลือกไม่ดีเหรอเลือกไม่ดีเหรออรอดชีว
โอ้ยได้สิบแคสสิบแคิ
ต
ส
อ๋อ
โอ
ทำไมช่างโชค้ดีอย่างนี้จริงๆเลยนะ เอาล่ะสล็อตอะไร
โห
เอา
โอ้โหหัวแบะไปเลย
อยู่ดีๆก็
เอ้า
เอา
ตุ
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ย
มันไม่ให้เลือกการ์ดเลยอะ
สล็อตกลับมา
นั่นน่ะสิฉันกลับมาก่อนฉันกลับมาก่อน
รีบกลับมาแล้วเดี๋ยวคนน้อยเดี๋ยวเกิดไม่ได้ เอาอีกแล้วโปเตโต้
เอ้ย
ฉันกลับมาแล้
พี่ก๋อย
เฮ้ยเล็ง
ว
พี่ก๋อย
ไว้เจะแป้งเล็งไว้เจะแป้งเล็งไว้
ฉันเล็งอยู่ฉันเล็งอยู่ฉันเล็งอยู่
เอาเอ้ย
เล็งเล็งเล็งเออเล็ง
เฮ้ยยังไงเอ้ยอย่าอย่าอาจารย์ไม่อย่า
เออ
จะฆ่าฉันเหรอ
ไปเลย อาร์
ไป
เฮ้ย
วี
ล้านตีไอ้หัวโล้นไอ้ อาร์ โอ วี เอส
เก่งมากเก่งมาก
ไปตีป้อมเลยไปตีป้อมอ้าว
อืม
เอาล่ะก็ฉันเลือกแกดีกว่านะอยากเสี่ยงไหมถ้าได้รับบัตรเนี่ยนายอาจจะดีก็ได้ฉันจะเสี่ยงครับฉันรับบัตรการ์ดพิเศษอู้ฉันได้
เฮ้ย
รับผัด
การ์ดป้องกัน
อู
ฮ่าฮ่า
้
แล้วก็ได้การ์ดเอ่อการ์ดเดทด้วย
หนูเห็นเจ๊แป้ง
นายได้รับการ์ดแล้วงั้นฉันจะเลือกฆ่าคนต่อไป
สามหกคุ้ง
ชาโมเลือกการ์ด
ขอบคุณ ผมได้การ์ดดีๆมา
พี่โมเลือกดีๆนะครับ
อุ๊ยฉันไม่มีการ์ดแล้วอะ
ได้แล้ว
ปางหรือจุ๊บแจง หรือจะเอาผู้หญิงใส่หมวกฉันเลือกเหรอคะฉันฉันมีบัตรข้ามค่ะ
เออ โอ้โห
ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะมีบัตรข้ามงั้นฉันไม่ทำอะไรเธอแล้วกัน
ชะโมกแล้ว
เอาละ
หลบหลบหลบเอาไม่หลบโอ้โหหลบ
พี่โมหลบไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ทัน
พี่โม
อ้าว
โอเบะ
ไม่หลบอ่ะ
พี่โม
หลบยัง
หลบ
หลบไม่
ไงอะ
ไม่ทัน
ได้อ่ะ
หลบไม่ทัน
มันคลิกไม่ติดอ่ะ
มันหลบได้มันจะมีมันจะมีเขียนให้กด
เอลลี่ตกลงไปแล้ว
อ
ศพืพี่โมบัง
ม
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรฉันมีป้องกันนะอย่านะอย่านะฉันมีป้องกันนะโอเคงั้นฉันไม่ฆ่านาย
จะจะจะแป้ง
โอ้ชะโมกกลับมาแล้ว
เอาล่ะผู้เล่นสองคนจะได้รับการ์ดอุ้ยจะตื่นเต้นมากเลย
โอ้
ฉันได้รับการ์ดแล้ว
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครจะเป็นผู้รอดชีวิตพี่ก๋อยนายได้รับการ์ดหนึ่งการ์ดนะจ๊ะขอบคุณครับเออคุณตัวตลก
ตอนนี้ เหลือหกคนสุดท้ายเพื่อน
ใช่
โอ้
อืม
ลองจุ๊บแจงไอ้จุ๊บแจงดีกว่า
อะยังไง
ได้การ์ดได้การ์ด
เลือกการ์ดจุ๊บแจงเลือกดีๆ
อุ้ย
ไม่เอาไม่เอา
ฉันได้แล้ว
โอเค พี่โมพี่โมกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งตอนนี้พวกเรามีทั้งหมดสี่คนเลือกฆ่าไหมฆ่าไหม
ฆ่ามัน
ฆ่าดีรออะไร
อ่าจัด
ฆ่าสิครับมันไม่ใช่พวก
อ่ะ
จัด
เรา
ไป
มีผู้คนหกคนที่เลือกฆ่าเธอ
อี ลอยไปเลย
ไม่นะคะอุ้ยสไลด์
บาย
โดนแน่พี่ก๋อย
มีแต่หมูเท่านั้นที่สไลด์ได้ไอ้หนู
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
เอ้ยเอ้
เฮ้ย
หลบไง
ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยหลบหลบมัน
อุ้ยโอ้โห
ฉันรู้แล้วว่ามันต้องหลบอะฉันรู้แล้ว
ล็อกหลบ
เอาล่ะฉันได้บัตรมาหนึ่งอันมีผู้เล่นหนึ่งคนได้รับการ์ดนั่นก็คือสล็อตสินะใช่แล้วครับผม
เฮ้ย
ทำไมได้อยู่คนเดียวอ่ะ
ปลางอุ้ยปลาง
เฮ้ยเลือกเลือก
ไอ้ปังรู้นะว่า
ฉันจะ
เลือกชี้ชี้ชี้
จะยิงใคร
ตัดใครออกเออเอายิงมาเลยยิงมาเลยปัง
ชี้เออชี้ เลเซอร์ชี้มัน
ล็อกล็อก
อย่านะอย่าทำอะไรฉันเลยนะจ๊ะปลาง
ปัง ถ้ามัน ถ้ามันมีการ์ดอ่ะ
ไม่ได้หรอก นายตายอู้
ไม่มีหรอกหนูดูแล้ว
เหลือผู้เล่นสี่คนแล้วพวกนายเป็นผู้โชคดีจริง
เอาล่ะ ฆ่ากันเองก่อนนะฆ่ากันเองก่อนนะ
เอาล่ะ
อ้า
ๆเฮ้ย
อุ้ย
อื
หยิบการ์ดเอาไหนดีเอา
ม
แจงเลือกไพ่ดีๆเลือก
ไหนดี
เฮ้ย
การ์ดดีๆ
ทุกคน
จุ๊บแจงได้การ์ด
ผมมีข้อมูลจะบอก
คืออะไรอ่ะ
ยังไงครับ
ว่าไงว่าไง
สมนี่มีค่าหัวตั้งเจ็ดสิบห้าบาท
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็ดสิบห้าบาทชุเหรอ
ปางโยนปางโยนเร็วโยน
ปัง โยน โยน
พี่โม่มันเผยความลับดุเว้ย
อาจารย์ อาจารย์
เอ้ยเอ้ย
พี่โมคนเลวอ่ะ
คนเลวคนเลว
เหลือแค่สามคนเท่านั้น
ฉันไม่สามารถเกิดได้
อ้าว
อ้าว
แล้ว
ตายไปเลยพี่โม
ผมน้ำหน้า
อะไรก็ ไม่แล้วแล้วไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยหันมายิงนี่เลย
ผู้คนที่ชั่วร้ายจะต้องโดนกำจัดออก
เอาล่ะ
แป้งมี
เอาละสองคนสุดท้
สองคน
ไม่นะ
าย
ทำไมเราต้องฆ่ากันเองด้วยปัง
ฆ่ากันเลยอุ้ย
จุ๊บ
จุ๊บแจงมีสคริปต์
ทำไม
มี
ยิง
ว่ะ
บัตรข้ามเธอจะใช้ไหม
เขาล่ะ
ฉันฉันยอมเล่นก็ได้ฉันตายเองปังไม่เป็นไรอ้าว
อ้าว
เอายิง
โอ
โอ
เคถ้าเธอ้
เรียกเลย
โอเค
จะกำจัดเพื่อนแล้วก็
อยู่
โอ
อยู่ๆก็ได้ปืนโอ้
้
แกได้รับค่าหัวเจ็ดสิบห้าบาท
โห
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยฉันอยู่
เอ
เอา
ข้างๆไส้
าล่ะและ
โอ้โ
ไก่
นี่คือห้องเรียนอาถรรพ์
ห โอ้โหท่าแต่ละคน
ทุกคนจะได้รับการ์ดของตัวเอง
มา
พี่กีทำตัวโดดเด่นเกินไปเดี๋ยวก็โดนหรอก
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
ฉันจะเลือกคนที่จะแจกการ์ดให้คนแรกและคนคนนั้นก็คือ
กีด
เบล
อุ้ย
เบล
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เลือกสิอยากได้การ์ดใบไหน
โอ้เขาเลือกไปแล้ว
โอ้ดูเหมือนว่าเขาจะโชคดีนะไม่ตุย ไปกันต่อ อีวาทำตัวโดดเด่นเกินอ้าว
อืม
อย่าอย่าฉันนอนอยู่
กลัว
อย่าโอ๊ยนั่น
หนูเอาเท้าขึ้นมา
เคทเธอเอาเท้าขึ้นมาเหรอ
อุ๊ยอุ๊ย
อื
อย่า
ม
พี่กิตอย่าบอกว่าเธอ
เอาเท้าตรงหน้าผมอย่าเอาเท้าตรงหน้าผม
ไอ้โอ้โห
โอ้โห
ใจร้า
โกรธโมโห
ย
อย่าเอาเท้าใส่หน้าผม
ไม่จริงนะไม่จริงฉันว่าอีวาโหดเกินไปแล้วคนกำจัดคนที่ชื่ออะไร
โอ้ยสมองหล่นเลย
ดูขนาดไม้ยังส่ายหัวเลย
และคนต่อไปที่จะได้รับการ์ดนั่นก็คือ
จริง
อุ้ย
อุ้ยฆ่าหนูเลย
เบ ล
เฮ้ย
เฮ้ยเขายิงใครปางยาเฮ้ย
จะยอมแพ้หรือจะยิง
เฮ้ยมันยิงหนูแน่เลย
เฮ้ยมันจะเลือกยิงใครอ่ะมันจะเลือกยิงใครฉันจะยิงใครดีนะ
ไม่ไม่นะโอ้
อุ้ยใครอ่ะอุ้ยเฉียวหัวแป้งนิดเดียว
เฮ้ย เขาเลือกยิง
คนชื่อวาเลนไทน์
วาเลนไทน์แต่วาเลนไทน์มีบัตรโต้กลับ
โอ
โอ้้
เรียบร้อยเลย
my god
แรงแรงอารมณ์แรง
เขาตุยคู่
อารมณ์รุนแรงกันสองคน
โอ้ยสปาร์กนะ
นี่นี่เขาเรียกว่าอารมณ์แรงโอเคแฟร์ก็ได้
จริง
อ้าววาง
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ปัง
ต่อไปสุมนีเธอมีบัตรข้ามเธอจะใช้มันหรือไม่
แน่นอนครับ
โอ้ยข้าม
skip สิ
สุม
เลย
skip
นีใช้บัตรข้าม เอาละถ้าอย่างนั้นมีผู้เล่นสี่คนได้รับการ์ดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผู้เล่นทุกคนได้รับการ์ดแล้วโอ้ฉันได้รับการ์ด
เฮ้ยทำไมเฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันได้รับการ์ดแก้แค้น
หมายยิงใคร
เอา
เอ้ยเอ้า
ใครอ่ะ
อุ้ย
เอา
ยิงใครไปวะ
พี่ไม้
ยิงมั่วด้วยยิงยิงมั่วด้วย
ยิงมั่วด้วยเหรอ
พี่ไม้ยิงผู้หญิงคนนี้ตายไปแล้ว
ยิงใครวะเนี่ย
โอ้แรงอ่ะ
เอาล่ะถือว่าไม่สำคัญคนที่ตายไปแล้วก็ถือว่าเป็นผู้แพ
อุ้ยไส้ไก่
้
เฮ้ยมาไส้ไก่
ไส้ไก่ เลือกการ์ดให้นาย ไงฉันฉันอยากได้การ์ดดีๆอ่ะได้การ์ดอะไรก็ไม่รู้ เอาล่ะ
อ้าว
อ้าว
เลือกยิงบีบีเหรอโอ้โหบีบี
โอ้โห
มันยิงเองเลย
บีบีตาย
โอ้โหอยู่ข้างเลยอ่ะ
บีบีตาย เหลือผู้รอดชีวิตเพียงแค่สิบคนเท่านั้นอุ้ย
โอ้โห
โอ้แป้งฉันยิงผิดเลยนะ
ดีนะมันไม่ random มาหาฉันน่ะ
ฉันยิงผิด
เรนโบว์
เรนโบว์เธอมีบัตรข้ามจะใช้หรือจะเล่นเอ้ย เอาล่ะดูเหมือนว่าเรนโบว์จะ
โอ้โห
skip ผู้เล่นหกคนจะได้รับการ์ดโอเคครับ
โอ้ ฉันไม่มีการ์ดด้วยซ้ำอะ
สล็อตเธอต้องเลือก
สล็อต
ค่ะ
อ้า
เอาเลยเจ้โดนแน่
ฉันเลือกอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
เฮ้ยยิงโดนใครอ่ะ
พี่โกะ
โอ้โชคดีจริงๆที่นายมีป้องกัน
โอ้สล็อตป้อง สล็อตป้องกัน
โอ้โห
แต่ครั้งหน้าไม่ได้โชคดีแบบนี้แน่เฮ้ยดูสีหน้าของฉันสิ
โอ้โห
ยิงหน้าสั่นเลย
สีหน้าของฉันคือเทรี่ไอ้พวกเราหวาดเสียวมากเลยค่ะ
อุ๊ยฉันเสียว
โอ้โห
อ้าวฉลามไปแล้วอืมพี่
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ฉลาม
เขาไม่เลือก
ตายเลยเหรอ
ไม่ไม่
อะไรเมื่อกี้น้องฉลามวาฬได้ตุยไปแล้ว
แล้วเขา ทำไมเขาไม่แจกการ์ดแล้วยิงแหลกเลยเนี่ย
โอ้
ไม่รู้เหมือนกันอะ
จุ๊บแจง
โอ้ ฉันเลือกการ์ดเอิ่ม
จุ๊บแจงถึงตาเธอเลือกการ์ดจุ๊บแจงเลือกไพ่ดีๆนะ
ๆ
จุ๊บแจงได้สามใบเลยเหรอโอ้โห
โอ้
อุ้ยตาย
ตุ๊บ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 
เฮ้ยไม่ไม่ใช่ปางดิไม่ใช่ปางอุ้ยอุ้ยอุ้ยแมว
แมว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 
อย่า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 
แมวแมว
เฮ้ยไม่ทันหาฉันได้
เอายิงยิงดำข้างๆเลยดำข้าง
เอาล่ะจะเลือกยิงใครหรือจะยอมแพ้โอ้
โอ้ยิงมา
ๆโอ้ยิงมาโอ้โห
ไส้ไก่
ทำร้ายม้าทำไมอ่ะ
ฉันยิงไส้ไก่ ฉันทำอะไรลงไป
โอ้ใส่ไก่ตาย
แกบาปมากแกยิงนักกล้ามที่เด่นที่สุดในรอบนี้
นายอย่ามาอ้าง
สมนีเลือกยิงใครปางเจ๊เจ๊แค่ฆ่าหมาแต่เจ๊ไม่ไม่อยากฆ่าใครอีกแล้วเฮ้ย
อุ้ย
ได้เจ้
โอ้ย
ปางกำจัดเรนโบว์
เหลือแต่พวกเราแล้ว
สวยเกิน
อ้าว
เหลือแต่พวกเรา
สุดยอดสุดยอดตอนนี้พวกเขายังเหลือครบทั้งหกคน
ดูเด่นเกิน เหลือ เดี๋ยวยังเหลือ
โอ
จุ๊บแจงได้รับก้าร์ด
ดำดำมา
จุ๊บแจงได้อะไรวะ
อ่า
ข้างๆอ่ะ
ได้อะไรมา
ฉันมีการ์ดอยู่ สาม ใบตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยระเบิด
เอรี่ตาเธอ
ทุกคนเตรียมกดไปที่เอลลี่
เธอจะเอา potato ให้กับใคร
เตรียมกดนะ
เฮ้ยพี่ไม้นะ
ไป
เอา
ดู
พี่ไม้อะไรอยู่ในมือคุณ
<laughs> อยู่อยู่มือตัวเองบอกคนอื่น
พี่ไม้อะไร
แดงคือมันจับจังหวะถูกต้องไม่หนูจะไม่ยอมตายเด็ดขาด
ได้
หนูจะเกิดขึ้นมา
ให้เอลลี่ พี่ไม้ให้เอลลี่
ให้อยู่
อุ้ย
เฮ้ย
แต่มันก็ให้คืน
พี่ไม้ พี่ไม้กับเอลลี่กำลังต่อสู้กัน
โอ้ยต่อสู้ต่อสู้เอ้ย
เอ้
โอ้ย
เอาแล้วไง
เอาละเหลือแค่พวก
ย
อ
เราละ
ยอีมแพ้ แกได้ทำบาปกับฉันไว้แกตุ้ย
เออ อย่ามาเล่นกับคนมีพื้นเว้ย
เอาละไมกี้เอาเลื่อย
เอา
อ้าว
แล้วเหรอ
เอาไปเลย
เอาอะไรวะอะไรวะอะไรวะไอ้โม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ พี่โมอย่านะอย่านะอย่านะไอ้บาชาโม
พี่โม เอ้ย
<laughs>
ไอ้บอกคนเลว
อุ้ยอุ้ยพวกเรารอดพวกเรารอดกันสี่คนพวกเราคือ สี่หนอแห่งชัยชนะ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
อย่ามาทางนี้
อ่า
อย่านะอย่านะ
โอ้โอ้
เฮ้ย
เอ้ย eliminate ไหมยังไง
เฮ้ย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 ตุยดีกว่าไม่เอา
อ่า
เอา
โอ้
ดู
ผม
เจ๊ปังเป็นเพื่อนรักคนเดียว
หนู
อยู่อยู่ที่ผม
ผมน่ะ
ผม spare ให้
เฮ้ย
กลับมาโหวต
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี
โยนหัวก้อยโยนหัวก้อยเหรอ?
มีผู้เล่นที่อยู่ในห้องนี้เขาโหวตไม่ฆ่าจุ๊บแจงด้วยครับ
เฮ้ย เฮ้ยโยนหัวก้อยโยนหัวก้อยโยนหัวก้อย
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันจะโยนหัวก้อยว่าชะตากรรมจุ๊บแจงเป็นไงตุยหรือเปล่านะตุยตุยตุย
โอ้ โห
โอ
เฮ้ย
โอ้ไม่ตุยไม่
้
เก็บเก็บ
ไม้
ตุย
เก็บ
ปืนด้านปืน
ไม้ปราง
ไม่เหรอ
ด้าน
แจงมีค่าหัว
ฟังฟังฟังอย่างนี้นะ จำไว้เลยนะไอคนที่โหวตเมื่อกี้
เฮ้ย
พี่สีเขียวอะเมื่อกี้
เขียวอะไรเห็นแดงแปด
พี่คิวขึ้นแบบชัดๆเลย
ไมกี้เลือกก
<laughs>
เอาละ
าร์ด
พี่ไหม พี่ไหมโหพี่ไหมโชคดีมากเลย
โอ้
โว้
นายโชคดีที่เลือกการ์ดบอร์ดนะ
รอดเว้ย
ใครดีนะใครดีนะจุ๊บแจงแล้ว
จะฆ่าหัวขึ้นว่ะ
จุ๊บแจงเลือกการ์ด
โอ้ย
ขอให้ได้การ์ดดีๆนะ
โอ้โห
การ์ดบ่อยนะคนเนี้ย
อ่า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 
นี่นี่นี่จุ๊บแจงได้การ์ดพิเศษได้การ์ดพิเศษรู้สึกว่า
อุ้ยหนูไม่มีการแล้วอะ
เฮ้ย
ตัวตลกแจกการ์ดพิเศษเป็นการ์ด
อุ้ย
ซ่อนจะไม่มีใครรู้ว่าฉันได้การ์ดอะไร
ผม ผมได้การ์ดเหมือนกันนะ
เอาจริงๆห้องเรียนนี่ก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย
เออเอาอีกแล้วเหรอ
แน่นอนไอ้พี่ไม้ จะโหวตฆ่าพี่ไม้หรือไม่
โหวต
หนูเป็นคนดีพี่ไม้หนูเป็นคนดี
โหวต เราจะกำจัดคน
ผมโหวตสแตร์นะ
กำจัดคนออกให้เร็วที่สุด
อ้าวเจะยังไม่ได้โหวตเลย
เออ
ไอ้
หนูรู้ว่าคนอื่นจะฆ่าพี่อยู่แล้ว
เยี่ยม ฉันชอบการที่เพื่อนกันหักหลังกันเองนะ
ต่อไป ฉันต้องจัดการไอ้แป้ง
เอออีกแล้วเหรออ่ะ
เอาล่ะจุ๊บแจอะไร
เฮ้ย
อ่ะฉันจะมาจัดการแกฉันเกิดมาเพื่อจัดการ
อะไร เอาไอ้คนออกกำลังกายนั่นเลยอุ้ยพี่ไม้พี่ไม้อยู่ดีๆ
เฮ้ย
โดนพี่แป้งโดน
ก็เกิดขึ้นมาเฉยเลย ไอ้ไอ้ไอ้อย่าอย่า
มันยิงผม
พี่โม่โอ้โห
ไป
อืม
เหลือผู้เล่นห้าคนที่ต้องห้ามหัน
โดน
ไอ้เดี๋ยว เมื่อกี้พี่โม่อย่าบอกนะว่าพี่โม่มีอ๋อไม่มีมันโถฉันก็นึกว่ามีอ้ายมันมาอีกเส้นอีกแล้ว
อะยังไง
ฉันให้การ์ดนายใบหนึ่งนะการ์ดซ่อนเร้น
ได้การ์ดได้การ์ด
อุ้ย
จะได้การซ่อนเร้นน่ะ
เออ
เออดูซิว่ารอบต่อไปใครจะได้การ์ดอะไร
นี่
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเราเฮ้ยเฮ้ยจะฮึบอื
พี่กิต เฮ้ยไอ้เจ้ามาช่วย
เฮ้
ม
โอ้ยหลบหลบ
ย
เออ
หลบ
เอ้ยวิดพื้นต่อ
สุดยอด
อย่ามาขัดขวางคนวิดพื้นได้ไหมคุณ
น้องปลางตามน้องปลางบ้างดีกว่า
อะไรวะ
ผมจะแปลให้
เจ๊แป้งแน่ใจนะว่าจะทำหนูอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยหัวก้อยหัวก้อยหัวก้อย
ว่าไอ้เจ๊กดผิดเจ๊กดผิด
แน่ใจนะว่าทำ
หัวก้อยแล้วอ่ะ
เจ๊กดผิด
หนูอ่ะพี
อยากดูหัวก้อยอยากดู
่
เลือกหัว
หัวก้อย
ฉันฉันปล่อยนะฉันปล่อย
ก้อยดีกว่าชะตากรรมของเธออยู่กับฉัน
เฮ้ย
ยังไง
อ่า
อ้าไม่ตาย
ถ้าเจ๊โหวตหน
แล้วรู้ใช่ไหมว่าเราควรจะต้องทำไข่
ู
ไม่จริงไม่
ถ้าเจ๊โหวตหนูเจ๊
ใช่
เฮ้ย
จริง
ตายด้วยนะ
ปัง
ฟาง
ดูค่ะเพื่อน
เฮ้ย ทำไมอ่ะเอาพี่แป้งลุงยิมฉันไม่ได้ยิงพี่โมฉันจะ
พี่โม
โอ้โห
ยิงพี่แป้ง
หัวหมุนไปเลย
ได้พี่แป้งได
วิโห้วตตั้งสี่คน
อะไรหรอ อะไรหรอ อะไรหรอ
ปลาง
เฮ้ย โดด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 
เฮ้ยเฮ้ย เข้ากลางหัวเลย
ไม่ทัน
โอ้โห
ไอ้ปลางหลบไม่ได้
กลางหัว
ไอ้ปุ่ม
นี่เอา
ด้วย
หลบมันเกิดขึ้นมาตรงไหนหรอปุ่มหลบอ่ะ
เอาหน้าละ
มันอยู่ตรงหน้าเลย
มันขึ้นมันขึ้นมามันขึ้นมันขึ้นมาแป้งต้องหากดเอา
เอาหน้ารับเหรอ
เออ
โห
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยอีวาเกมเมอร์อุ้ย
โอ้โห
อยู่ดีๆก็ฆ่าอีวาเกมเมอร์โดยที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย
มันไม่ให้เลือกการ์ดเลย
ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตสองคน แป้งจะโหวตให้สล็อตรอดเลยรอดดิรอด
<chuckles> เฮ้ย รอดดิ
ต
ดิ
เจ้รอด
ายตาย
รอดดิ รอดดิ สามสามเท่า
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยสามสาม
อ่ะทอยหัวก้อย
หัวก้อยดีกว่าไม่มีทางที่ฉันจะตายหรอกปกติอ้าว
อ้าว
ทำไมอ่ะ
หัวก้อยก็ไม่รอด
คนอื่นหัวก้อยคือรอดหมดอ่ะทำไมฉันตายอ่ะ
โอ้
ทำไมอ่ะ
เป็นความรู้สึกที่ฉันสะใจมาก วู้
นี่ไงสะใจ
วู้
ทำไมอ่ะ
ว่ะ
ผมอุตส่าห์
สะใจว่ะ
ผม
สะใจ
สะใจ
อุตส่าห์
โว้ย
อุตส่าห์กดปล่อยแล้วนะ
ทำไมฉันไม่เข้าใจอ่ะทำไมฉันตุยอ่ะทั้งที่ฉันไม่ควรตุยอ่ะ
หนูปล่อยนะ
ก็ได้ก้อยไง
เฮ้ย แย่จริงๆเลยก็เอาเป็นว่าเกมนี้นะคะเล่นกับเพื่อนเนี่ยยิ่งสนุกมาเล่นคนเดียวก็ยิ่งฮานะทุกคนเหมือนเป็นการแบบวัดดวงกันเลยว่าใครจะรอดใครจะอยู่ใครจะไปนะคะและสำหรับวันนี้ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวแม่เนี่ยจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคนทรยศคนทรยศ
ย